ຕະເລີ ມີข้ามมีเขาว่าตะเลอ
สบายดีแค่ป้อมเนาะจุกุจุคนเนาะ
เสื้อที่เราเสื้ออันนั้นสหพันธ์หมดเลย
มื้อนี้จะมาซื้อเสือเนาะ นั่นก็คือเจียงนะครับ จะซื้อเสือแบบไหนเนาะ
โอ้เสื้อนี่
ซื้อซื้อจองเลยเนี่ยเสือน่ะเจ้
เอาคักๆอันนึงเลย
เขามาเอาโต้เธอเลย
สีดำ
แสงบ้านนอกเขาในเมืองก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ เอาเสือเลยเอาเสือเลย
เออถ้าถ้าถ้าซุปธรรมดา
เสือทำลาว
ที่ว่า
À, còn có ăn không? Ờ.
บอ
Bán tổ mày mày cái thằng lạo nó mua mình một cái mua.
นึง นั่นนึงได้โตใช่ไหม
ซื้อเสือเลยซื้อเสือเลยเอาเสือ
ชงชง
เสือล้ำเอาอยู่ไรเสือเลย
ล้ำ
เสือล้ำอ่ะ สองเสือล้ำให้เจียงนะครับท่านผู้ชม เสือญี่ปุ่นเกาหลีเปล่าป่ะ
สนใจถามแล้วเด้อ
<laughs>
แบบนี้สามสิบห้าพัน มีสีขาว
กระเป๋าใส่ฝากเฮ็ดธนาคารคนกันแท้
เอาบ่เอาบ่เอาอย่าง โซสลีป่ะเจีย
เอาสลิป เอาหมอสลิปคู่ เอาการหัวใจ
เอาเสือเลยบ่เอายางมาหืน
อย่างว่า
เริ่มต้นสิบเก้าเด้อ
เสือเกาหลีว่ะติดไหม ถ้าหางหินขัดกันมันมา
เจ้ เอาเสือนั่นแม่นั่นเขาจะเสือเด้อ
หน้าหินขัดกันเลย เสือ
เสือเลยทึกเจืออันเด้อก็เอา
โอ้
เอาบ่เอาบ่เสือแบบนี้
ตั้งหูเลย
บ่คักเลย
ตากัน จะปุ่มมา
เอาเลือกพื้นไรกับยังท่านบอกเนาะท่านผู้ชม เอาบ่เอาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ
ไปไป
โอ้สุด
เด้ทำเสือป่าสับแปดพัน
นี่นี่เจ
ถ้ามีอ่ะมีถ้ามี
แบบนี้เหรอ
ถ้ามี
เอาเอาใส่ที่นี่
Cái được cái nơi có nơi.